สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขับ MSX ลุยฝนฮะลุยฝน
ไว้มันโทรมา
ฝนตกตลอดทางน้ำท่วมนะฮะ จะมีน้ำท่วมของนานู่นนะแล้วฝนก็ตกตลอดทางเลย ขี่ไปที่เข้าพระประแดงฮะจะไปวิ่งงานส่งของให้ลูกค้านะฮะ ต้องรอบนี้ใช้ MSX ฮะคล่องแคล่วเลยฮะ ลันล้อได้ดีมาก แต่ตอนนี้รู้สึก เริ่มหนาวครับ เพราะว่าฝนมันตกตลอดทางเลยนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ ผมเคยผ่านประสบการณ์ขี่รถตากฝนมาแล้วต่างจังหวัด
เดี๋ยวลงก่อนโซ่หลุดโซ่หลุด
ทำคลิปมาแล้วหลายคลิปนะฮะ และตอนนี้โซ่ก็หลุดแล้วนะครับผม เดี๋ยวใส่โซ่ก่อน
หลุดฝั่งไหนฝั่งไหนด้วยใช่ไหม เออมันตกไงเดี๋ยว สาดูโบกไว้หน่อยอยู่ตรงฝั่งนี้หน่อยดูไว้หน่อยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย โบกโบกไว้หน่อยไป
ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ กับ Facebook ฮะ ต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวฮะ
ดูไว้หน่อยสาดูไว้หน่อย
ก็โซ่หลุดแล้วฮะช่วงนี้กำลังใส่โซ่อยู่ฮะ
ถอยถอยสาถอยหน่อยไป อ่ะ โซ่มันหย่อนไม่งั้นตั้งโซ่ตัดโซ่เลย
รู้สึกว่าข้างหน้านู่นน้ำจะท่วมฮะสงสัยท่วมครึ่งล้อเลยนะฮะ
ตั้งเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมั้ง
ทางที่เข้าไปพระประแดงนะฮะ
ตั้งโซ่ไปก่อนแล้วก็เปลี่ยนหลัง
เดี๋ยวเราไปชมกันฮะว่าเอา MSX ไปลุยกันเลยดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยจ้า น้ำท่วมเลย
พี่ขวามือที่ขับรถเก๋งสีแดงนะฮะ ขี่มาบอกขอโทษครับที่ขี่เร็วอะไรประมาณนี้ประมาณนี้เปิดกระจกมาขอโทษนะฮะเป็นเป็นเหตุสุดวิสัยครับ ก็น้ำมีน้ำใจดีมากนะครับ เปิดกระจกมาบอกขอโทษครับ <laughs> แต่คันอื่นมานี่ยังยังซิ่งนะฮะน้ำกระเด็นใส่เต็มตัว
ไปแล้วเดี๋ยวมัน
<laughs> มันไม่โทษใครครับเป็นเหตุสุดวิสัยนะฮะ เพราะว่ามันแต่ก็พยายามอย่าขี่เร็วนะฝนตกอันตรายถนนลื่นนะฮะ พยายามค่อยๆไปนะฮะ
เอาอีกแล้ว เอาเอาโทรศัพท์ไว้ใต้เสื้อ ไว้ใต้เสื้อถุงอะ ตกอีกแล้วครับท่าน หนาว น้ำท่วมน้ำท่วม ถนนกาญจนาเรียบทางด่วนกาญจนา
เอาเอ็มมาลุยนะครับเพราะเผื่อมีหลุมใต้น้ำฮะเพราะว่าถ้ามีหลุมใต้น้ำลงกระแทกนี่ รับน้ำหนักโช้ค M MSX น่าจะรับน้ำหนักได้ดีเหมือนกันนะฮะ
โอ้หนักเลยคันนี้
เพราะว่าถ้ารถโช้คธรรมดาลงหลุมแล้วมันจะเบี้ยวนะ เราเอ็มมาลุยฮะลุยเพราะทางนี้มันมีหลุมเยอะ
นี่มีเรือด้วยเนี่ยท่านผู้ชมในร้านนี้ครับขายเรือด้วยนะมีซ่อมเรือด้วยนะใครอยากซื้อเรือมาซื้อได้ที่นี่นะเนี่ย เออท่านผู้ชมมาซื้อได้เลยเรือเป็นเรืออะไรวะเรือโบ๊ทปะ เรือโบ๊ทนั่นแหละ เออมาวิ่งบนถนน วันนี้ขับไปบ่นไปนะทำทำคลิปขับไปบ่นไป <laughs> ขับไปบ่นไปนะ บ่นลุยฝน ชื่นใจว่ะ โอ้ยตกแรงสุดยอด วันนี้ แอล เอ็ม เอ็กซ์ แอล เอ็ม เอ็กซ์ ขาลุยมานะฮะ ขาลุย ว่าจะไปต่างจังหวัดหลายครั้งแล้วนะฝนมันตกนะก็เลยกล้าๆกลัวๆไม่เลยไปทีจะไป ออกทริปต่างจังหวัด ว่าจะไปกาญจนบุรีนะ จะไปที่หมู่บ้านปีล็อกนะ แต่มันฝนก็ตกอ่ะกล้ากลัวก็เลยรอให้ฝนหยุดกว่านี้หน่อยค่อยไปดีกว่า เพราะว่ามีชุดกันฝนแล้วบางทีมันก็หนาวอยู่ดีนะ เราชอบแนวลุยนะขับมอเตอร์ไซค์ลุยฮะก็เลยอยากจะขับมอเตอร์ไซค์ไปสักครั้ง วันนี้ก็ยังไม่ได้ไปสักทีฝนมันตก ก็เลยไปวิ่งงานก่อน อย่าลืมฝากติดตาม <laughs> ติดตามช่องต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะ Facebook มีอยู่นะชื่อต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยว Facebook ก็มีฝากติดตามหน่อยนะฮะ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่เลียบทางด่วนกาญจนาทางด่วนกาญจนาฝนตกนะฮะที่จะไปพระประแดงนะครับผม น้ำท่วมนิดๆ เอาเอ็มมามาลุยเอ็มขาลุย วันนี้ไบกี้น้อยติดมาด้วยนะไบกี้น้อยอยู่ข้างหลัง ติดมาด้วยนะ เกาะเป็นแตงเมเลยฮะ เกาะเป็นแตงเมเลยไบกี้น้อย ไม่ไม่ปล่อยแล้วหลุดไม่หลุดเลยนะ ไม่ได้ว่ามามาขี่แบบทรมานแต่มันสนุก <laughs> สนุกด้วยปนหนาวด้วย คือเรามาวิ่งงานนะไม่ได้มาเที่ยวนะฮะช่วงนี้ ถือโทรศัพท์ไว้นะเดี๋ยวเขาโทรมาไม่ได้ยิน ตรงนี้ป่าสวยมากเลย เออ น้ำน้ำดินแดงเนี่ย ดินแดง ตรงนี้เงียบเหงานะปิดหมดเลยตลาดตลาดตรงนี้มันมีตลาดเลยนะ เออเงียบมากเลยว่ะ ไม่มีคนเลย คือ ตรงเนี้ยมันทำเลมันแบบคนไม่ค่อยไม่ค่อยมาซื้อของนะ ก็เลย เงียบไปเลย เดี๋ยวตรงนี้เราจะพามาลุยน้ำน้ำดินแดงนะฮะพาท่านผู้ชมมาลุยน้ำดินแดง กับเอ็มขาลุย อืมมากับไบกี้น้อยไบกี้น้อยอยู่ข้างหลังไบกี้อยากขับเองนะตอนนี้ ไบไบกี้น้อยบอกอยากขับเองนะ อืม เออ ตรงนี้ทำอะไรจะเสร็จนาทีวะเห็นทำนานมากเลย แถวนี้หลุมเยอะนะระวังกันหน่อยนะเพราะว่า หลุมมันซ่อนใต้น้ำนะฮะเราไม่เห็น <laughs> ใช่ไหมหลุมมันซ่อนใต้น้ำ เมื่อวันนั้นตกเป็นรอบแล้วไบกี้น้อยกระเด็นออกจากรถเลยฮะ <laughs> ตูดกระแทกปักเลย เออตูดหักไปสองวันนะไบกี้น้อยตูดหักเลยฮะ ไหน นี่เหรอ มีหลุมนะตรงนี้แอบหลุมมันนะน้ำซ่อนใต้หลุมนะระวังนะ ต้องขี่ช้านะฮะ เดี๋ยวตูดหัก เอ็มยิ่งเล็กๆอยู่ตูดเจ็บง่ายๆเลยนะ ไฟแดงแล้วรถก็ไม่มีนั่นแหกไฟแดงไปแล้ว โอ้สบายใจเฉิมเลยแหกไฟแดง เฮ้ย ไอ้ ฝนตกต้นไม้งามๆ ต้นไม้ดอกเขียวฝนตกมันก็ดีนะมันมีข้อดีคือว่ามันชะล้างสิ่งสกปรกออกบนท้องถนนชะล้างน้ำเน่าน้ำเสียออก ชะล้างฝุ่นทำให้ต้นไม้เขียวขึ้นมาอีกครั้งต้นไม้สวยแล้ว มีข้อดีของมันนะฝนตกเนี่ยดีนะ ตรงนี้ ตรงนี้ไฟจะแดงนานมากเลย ไฟแดงนานมากอยู่กับรถไฟแดงเกือบ สองสามนาทีได้นะ ฝนตกน้ำท่วมไหมเพราะว่ามันขยะได้เยอะอุดตันตามท่อมันระบายไม่ทัน มันก็เลยกลายเป็น กลายเป็นแบบว่าถนนทะเลเลยนะ เดี๋ยวให้เบกเดี๋ยวให้เบกกี้น้อยไปเล่นน้ำเนี่ยมีเรือด้วย ฮะไปเอาเรือมาเล่นน้ำดีกว่า อ่า เอ็มขาลุยฮะเอ็มขาลุย ตรงนี้จะเป็นถนนสุขสวัสดิ์นะสุขสวัสดิ์ถนนคุณในเรียกว่าถนนคุณในที่ไปไปออกประชาอุทิศ มันจะท่วมเฉพาะตอนฝน อ่าเมื่อกี้นี้ไปแล้ว <laughs> รู้ว่า แม่งรู้ว่านะรู้ว่าฝนตกน้ำท่วมมันก็ยังขี่เร็วเนาะ ไม่เข้าใจว่าชะลอไม่เป็นเหรอ มันจะรีบไปไหนย้อนศรต่างหาก เออ เออ ไม่เอา เออเอา ปล่อยปล่อยกล้องมาแล้วปล่อยกล้องมาแล้ว ว้าวกระจุยกระจาย <laughs> ขี่บางคันนี่ย้อนศรมาขี่เร็วมากเลยน้ำกระจุยใส่หัวเลย ไม่เกรงใจเลยรู้ว่าเขารีบมันรีบไปไหนเนาะ แต่กี้เขาใจดีนะเขาเปิดกระจกมาบอกขอโทษนะ
เออ
เขายังมีใจดีมากเลยดูแลคน
เขาเรียกมีมารยาท
เขาเรียกว่าคนมีน้ำใจ
เขาคนมีมารยาท
เออไม่มีมารยาทขี่เร็วบิดบิดอัดขึ้นไปบู๊น้ำกระจุยเลย
มึงไปได้มึงก็ไปดิอย่าบีบแต่เพื่อเลย โอ้โหพวกมึงเลย วางตกคนเอาละคะหนูก็ตกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย
บอกว่าจะตกมอน
มีหลุมด้วยวะเนี่ย
เธอต้องไปตรงนั้นถ้าไปตรงนั้น นะ
อุ้ย
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับอย่าลืมฝากติดตามช่องต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับผมตอนนี้น้ำท่วมแล้วฮะเดี๋ยวขอลุยน้ำไปก่อนนะฮะ
อ่า <laughs> เอ้ย เรือเรือ MSX เรือ